นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง deploy code ของเราเนี่ยขึ้น Heroku ดู ตอนแรกผมลองไปแล้ว แต่ว่ามันแจ้ง error คือทั้งหมดไฟล์เยอะเกินไปแล้วเราใช้ฟรี นะครับ ตอนนี้ผมจะลองแก้ไขให้เหลือแค่ 4 ที่ 4 กล้องก่อน นะครับ โดยผมจะคอมเมนต์ แล้วก็เหลือกล้อง 1-4 นะครับ กล้อง 1-4 เนี่ยก็คือตามประเทศพวกนี้นะครับ และที่สำคัญที่จะต้องเปลี่ยนก็คือ ตัว hostname นะครับ ในที่นี้โดเมนของ Heroku ผมเป็นโปรเจกต์ RJK Freelance นะครับใน Heroku เนี่ย โปรเจกต์ของเราจะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งเราไปลิงก์กับที่ GitHub นะครับ ถ้าเรามาดูที่หน้า deploy เนี่ย ตัวนี้เราจะ connect อยู่ที่ GitHub นะฮะ เรา disconnect ไปก่อนนะครับ disconnect ไปก่อนปุ๊บ นะฮะ เสร็จแล้วโปรเจกต์ของเราเนี่ยเราจะมา search หาที่นี่ RTSP search นะครับ มันจะออกมาเดี๋ยวเราจะเลือก ว่าเราจะ deploy code ตัวไหนจาก GitHub เนี่ยขึ้นไป นะครับ แล้วไปรัน นะตอนนี้ผมก็แก้จากที่เครื่อง นะครับ ที่เครื่องเนี้ย ผมกำหนดตัวแปรไว้ ตัว HTTP server นะครับ แต่ที่ทาง Heroku เป็น Cloud เนี่ยเขาต้องการ Secure เพราะฉะนั้นตัว WebSocket Server เนี่ยต้องเป็น WSS เป็น Web Secure Socket นะครับ ก็คือตัวแปรบางตัวก็ต้องแก้ไข นะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมระบุไว้ต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะฮะ จะใช้ WS อย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเรียก ตรงบริเวณ ที่จะโชว์หน้าเว็บนะฮะ เรียกตรงนี้ นะครับ ตัวแปรตัวนี้ต้องเป็น WSS colon slash slash นะครับ ก็คือตัว WebSocket ที่เรียกนะฮะ ตัวนี้นะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นไฟล์เก่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบ WS ธรรมดา เรารันในเครื่องโน้ตบุ๊กเราเป็น local host ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะแตกต่างกัน นะครับ ซึ่งโอเค เดี๋ยวผมจะ อัปโหลดขึ้นไปที่ GitHub ก่อน นะครับ GitHub เนี่ยเราก็มาที่ อัปโหลดไฟล์ เอาง่ายๆนะฮะ ยังไม่ต้องใช้คำสั่ง นะครับ ถ้าเราจะใช้คำสั่งก็มีนะครับคำสั่งทาง Command Line นะ ที่ผมว่าสร้างโฟลเดอร์ไว้สำหรับทดลองบน Heroku อัปโหลดขึ้นไป นะครับ อัปโหลดเสร็จแล้ว commit ครับ ตอนนี้เราก็ตรวจสอบโค้ดเราที่ GitHub ดูนะฮะตัวนี้ โอเค ตอนนี้เรา run แค่ 4 นะครับตอนนี้ comment หมด นะครับ แค่ 4 กล้องทดลองก่อนนะฮะ4กล้องทุกอย่างปุ๊บ นะฮะhost ถูกต้องไหมถูก จะไปใช้แบบนี้ไม่ได้นะฮะ อันนี้ comment ไป ครับ ต่อมา ตัวนี้คือโปรเจกต์ของเราจะเป็นลิงก์กับ 3 ใช่ไหมฮะ ที่นี่ปุ๊บ connect ก่อนครับ ตอนนี้Heroku เชื่อมต่อแล้วนะฮะ แล้วก็ deploy เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ view log ดู นะครับ view log ครับดูการติดตั้งต่างๆของทางคลาวด์นะฮะ ลองดูซิ dependency นะครับ dependency ก็คือไฟล์ใน j package.json เนี่ยครับตัวนี้ dependency ต่างๆนะฮะที่ต้องการใช้ ครับผม ขึ้นมา โอเค นะครับรอจนกว่าจะเสร็จเรียบร้อย ใช้เวลานิดหนึ่งครับที่เรียบร้อย ครับ อันนี้คือทาง Heroku ก็จะแจ้ง นะครับ เสร็จแล้วเราก็ Open App ดู ครับมาแล้วนะฮะ ค่า default จะเป็นกล้องที่สิงคโปร์ นะครับ ถ้าเป็นกล้องหนึ่งก็สิงคโปร์เหมือนกัน แต่ว่าเรามีการกำหนดชื่อไว้ ในโค้ดเรียบร้อยแล้วว่า ตัวเรา routing เนี่ยตัวแรกนี้ไปที่ไหน นะครับ นะครับ IP cam country array ที่0นะครับ เราประกาศไว้ ที่นี่ฮะ0 1 2 ไล่ไป โอเค ครับต่อมา ลองดูรัสเซียที่ตอนนี้ช่วงเวลากี่โมง 04 นะครับ 17:07 ของเขา5โมง นะครับ รัสเซียดูร้านกาแฟที่รัสเซียเหมือนกัน ครับลองดู โปแลนด์ นี่ตรงนี้มีปัญหาแหละ cam 4นะครับ cam 4ลองดูนะครับ ต้องเป็น cam 3ผมน่าจะมีอะไรผิด 0123 แสดงว่าผมต้องมีลิงก์ผิด ครับลองดูนิดหนึ่ง ตัวนี้ 0123 Emulator 1 2 3ตัวนี้ไม่เปิดครับ เปิดไป แล้วก็ไปปิด นะครับเป็น 0 2 3 4นี่เรามา 0 2 3 มาเล4ตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย โปแลนด์โอเค ไฟล์ save อีกครั้งฮะ อัพขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง GitHub ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ เจ็ดของเรา ครับ อัปโหลดไฟล์ ผมเลือกขึ้นไป อันนี้เป็นแบบ basic นะครับ ก็คือว่าเราใช้คำสั่งก็ได้ฮะ ใช้ command git อันนี้ผมทำแบบง่ายๆเลย ดึงเข้าไปแบบคุ้นเคย นะครับ ตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้ก็ deploy ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาที่ deploy ครับ อันนี้เรา connect ไว้เรียบร้อย เรา connect ไว้ตลอดนะฮะ deploy ครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะดูกล้องสุดท้ายเราที่มีปัญหาอยู่ นะครับ อันนี้ย่อได้ฮะ ย่อถ้าดูจากมือถือก็จะเป็นตามขนาดนี้ ครับ อันนี้เลย กลับมาดูที่นี่นิดหนึ่ง นะครับ dependency โอเค ครับ view log ดูครับ หรือจะ view log จากตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค Start up build success ลอง open app ดูครับอันนี้เปิดใหม่ ลองดูตัวที่4 inverter มานะฮะ inverter ดูตัวที่3ร้านกาแฟ โอเคมานะครับ กลับไปที่รัสเซียทีหนึ่ง นี่นะครับ มีหิมะรัสเซียก็ยังอากาศเย็นอยู่สิงคโปร์ใกล้หน่อย ต้องรอนิดหนึ่งครับโอเคสิงคโปร์ก็โพเพแล้วฮะเริ่มค่ำเริ่มเย็นแล้ว โอเคครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้